จอกกัองจอกเเจ้ายางไม่ใช่นี่อะไรกันเนี่ยแซ่บหวานแซ่้เนมือกานดวยได้ดูี่มันยูี่ลเลยไปนไปไนโอ้ สบายดีต่อหนี้ลงมาผมว่าน่าบ้านเก่าคือเก่าคือบูมี่เสีบอกแสีเพ้งไงคือบูมี่เสีบอกแสีเพ้งไงแบบนี้สบายดีสบายดีสบายดีนี่คนลาวเด้อยดิเด้อสบายดีสบายดีดีมีฮะแตงยี่เงี้ยเนอะไปไห บ่ได mm ้ hmm. mm ่ะไได้เสบบเบื่โอ้เลียวหมดเลย่อแค่ขัากระดาแน่นโอ้ยินดไงคนงามนะใส่อย่างนี้เหรอเ่นไแ้งเลนันีอบ้่อโอ้หอเลยไหอมขนาดมมีลาบเพาะฝ่ได้เีบเ่หัวหน้าบเี้วหัวหน้าเสียแล้วกกง โอลทูปาดีทุกอันนี้อันนี้ไม่ยังก่อนดิหอยอันนี้กระดูกขางกันนี่เลกระดูกขางเียงไปไปเขาเป็นกุ้ง่ะลาเืออะเมือเออดีดี่ะมีสี่คนล โอ้ขาที่จะขายใจตัวโอ้เชี่ยแนะแนเโอ้ขาจะมาทายกันเล่นไพ่มเนาะลาเบดโอ้หอมขนาดลาบเบี้ยเสียเลยพีลบมเพั่อเลือดเมาเพืเลือดเียเม่ว้าูใส่ไว้พุ่นี่ มาดิใช่ม่แม่ตุ้ยบุกเหล่าไหใส่ยัดต้ยย่เเอรอันนี้ใครใเอาว่าใครอะเปิดได้เาเปิดด้วยเปิดเงินด้วยให้อัน้เขาหนาคุกมาเป็นก้อนแ่มาเยอะต้องจอดหน่เออ้ว อันนี้แซบใหญ่ดะเมาแล้วก็ห้องเสียวแล้วก็ไม่ชนเลยอย่รลวนลายแทนรองเลยเบื่อด้เบื่อไดเื่อไจะจอดไปกันไปรับการระดมบนิษนะแลนตลอกตลาดเลยเลยไคิวเลยไคี่ยวเยให้ดูใหกินให้ดูไปให้ตายให้ตายได้ไหมแม่ซาซาทำหายอยูยรดแกนเขาโขาจะกินเลือดกันเลือดเหลืออยู่ได้แม่เป่ากันที่

เกมาเมื <toys> ่อกเอาอเียเื่อมกันกมันก่อนมยมันมีเครื่องในยักหแกแม่นไปเลยวายที่อ่านลแต่มันโอ้เสร็จปั๊กจอกเดยูนี่เครื่องหจกจก้ัดเมวเลย

กินได้เยเือขนดนีู้คางอ่ะมาล็อกซีนนาดยังมีอยู่เอาเียมามามามเกี่ยวเกี่ยวครับครับเงียงาเงียงเงี้งเง้ยห้องอะไรเงี้มาเนกุ๊ดอ่ะมาเนกุ๊ดอืออ่้นเดียวไมเจ้า แล้วผุกกระดูกก็โอ้บอกักครับเฮ้ยตอนะไะตอนนะตอนเลยแฮมแไหมโอ้ตอแฮมแล้วจองนี่อันนี้อยู่สามน้มึงเอามันได้รงวัลยังยังหนักคอม มึงนั่นหนักแข็งยิงม okay. ึงดูยิงเลยนะให้มึงใส่ซีมแล้วนะมึงยิงเราะมันเครื่องสูงลงมันเออมาเราอะไอ้เต้าจำได้เลยมันเจ้าเพื่อรักตามมึงแบงค์คิวเลนะ เอว้เ่าเอ้เ่าอเอาละอยาท้าเอาดิเอ really oh, ้ดจะได้แซบมาหนึ่งดูแซมแซมแซมไรดิเนี่นะบึมๆเนี่ยประเทศบึ้มๆเนี่ยมันนี่เออเต็งคิวเนี่ยเครื่องหนึ่งเนี่ยเครื่องหนึ่งเนี่ยเครื่องหนึ่งเนอะผม้าเครื่องหนึ่งปูแรงตลาดกระเพิ่นอ้โหกนาวกระป๋วันนี้มึงจะหมกนาวาไมเชอหรอหน่ยไม่เชอหรอหน่ยอือเหวาน

บอกว่าเอาแต่น้ำหักที่บอกบอกเราเราเแต่น้ำหักพเจ้นักเจ้าเสี่ยวเพชรได้ไหมแม่มาเอาสาวเพชรกสาวเพชรเมได้ฝันว่าไปแต่งงานเราอยู่เลยฝัน่าแล้วไปแต่งงานเราอยู่เลยมรีเราคนพงนหน่อยยังไเนาะสาวเพชรนะเมรี่พักทู่ขอ่านงเมรี่พักทู่โอ้เจ้เชรเเ้เฮ้ยต้นอะไรเข้นาเขมาดี่ยมาเย้ ยาวมาต่อซี้วยกนเล้ยเราด้วเียเราด้วยเซียมาเป็นแตเซียมาเดียวมเด้ป้เลยพี่น้องมามาเลือดเป้มาด้วยแอซทุกคนซีแบบออริจินอลก่อนต้องใส่บางนาใส่อย่างเื่อว่ารสชาติที่ปด้ย

đi hey. uh, yeah. uh, uh, ai à long quân à Quân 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 เอาเบียร์กเอาเราไปปไหนไม่ยายางไม่ใช่รอมือเนอท้าแก่ดึมือหนมึงออเดอร์นนอเดยวมันซ่เผ็ดตัวบ่บ่่นี่เีเผ็ดี่มอพี่เผ็โอ้ขาขาขาแกเ็อ้คนแน่น่ะเด้อคุเ็ดเนี้ยนะมือหนังมึงออเดอรเไยกินโอ้อันี้เลือดเลือดเนื้งเนืยวเลือดเื้งจะกินแ่

对。

บักแสยาลนิลหข้แกเน่ยอ้กะล้งีมีหคือตอนเราจอดรทั่งเอาด้วยอ้ก็ผ้กินเลยเออกินกกินไมั้ย แม่แม่ที่้องดเลยมาลก่าลายไ่เรเซียวเื <ful> ้อมาแดแล้วเซียวเื <c ess> ้อมาอัน <ful> นี้เซียวกีเ <ful> ป <ad> ็นสปอนเซอร์มาเป็นเซ็กว่ยเป็นเบาเล้เซ็กเว่ยแต่ว่าเื้อเราเนเออเป็นส

Đấy <se> oh, là Cô là Bạn này được cái sát Exo nhé Ok, chiếc Ê, mày có đi mẹ em chết Ê, đi, má là Má sợ mẹ em Hey, Masai, thank you My goalie, man. <laughs> <coughs> oh, <coughs> a, uh, super Bowl square, man. Oh, nice. Yeah. <laughs>

ลอ,ลองลองดูว่าโอเ้เปรี้ยขนาดนี้นี่ต้องเม็ดหงสิอยู่น้ำปลานนมาพี่รามา นิมของเมที่ครกินหมือ่ะซุ้อด้วมจิบแหนบอลลูนจโนลกิบแหวนอริจินโจน,โจ,นโจับ อาจารย์มาหิเก๋งมาลวลูกจานเ่ะตดอุุยทานได้ไปเลยนะแรับอจานมาแล้วับหมดจัดเแล้วนะ

สะกรอังสบายสบเก็นร้อยย้ยเ่นเนี่ยบ้านน้องลุงเจ้าบ้านน้องลุงก็ขก้นกับเจ้าคูบอกขอบอกแค่ว้ล่ละบ้านน้องสบายแบบทำให้พวกเราน้องมีสางสรรค์่ดีสับป์เก็นกันบตอนนี้น

เราได้กินเนื้อกันเราได้กินเนื้อลาบเนื้อลาบเนื้อเงอเนื้อเขอตัวก่อนไปเเดียวไหข้อตัวกีฬา่อนเจอกันคลิหนาบายบายติดตากันยาวเราเอ้ฟามิลี่อรเ่ยงยยันห้าไเ

เองเลค่ะขอดสเปคยอดเยี่โคีเขาเนี่ยโคลี้เขาไปวาทุ่มสุดกดโค้ดี้เ็นไข่โค้ี้ใส่โค้ี้เป็นนาถัดาด็กาสราดาเป็นเป็พขานนี่แหละโค้ีเนาะโอ้ยไม่นม่นะนี่งเ้าย่งเข้าย้อนใจกันเข้าใจอะไรเขาาใจอะไรยิยาวยาเพื่ออะไรอายาวา